คุณคุณวรรณสาด้วยค่ะ งานวันเด็กในแห่งชาติปีนี้นะคะในหลายพื้นที่ก็มีการคึกคักโดยท่ามกลางรอยยิ้มของเด็กๆค่ะรวมไปถึงที่จังหวัดขอนแก่นเองบรรยากาศเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณณรงค์ป้องเศร้าค่ะ
ครับขอบคุณครับบรรยากาศวันเด็กแห่งชาติที่จังหวัดขอนแก่นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบรรยากาศก็คึกคักขึ้นขณะที่หน่วยทหารหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่สองก็ได้นำยุทโธปกรณ์มาจัดแสดงเพื่อให้น้องๆหนูๆได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดเนื่องในวันสำคัญนี้ครับ
ปิดท้ายที่พันโดย
เอกสุพรเทพชัยยงค์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปดเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีซึ่งในปีนี้ทางหน่วยได้จับนำรถสายพานลำเลียงพลเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรอากาศยานไร้คนขับและยุทโธปกรณ์หมู่อากาศยานไร้นักบินขนาดเล็กและยุทโธปกรณ์อื่นๆมาให้เด็กและเยาวชนได้รับรู้ในภารกิจของหน่วยทหารรวมทั้งให้เด็กได้สัมผัสขีดความสามารถและประสิทธิภาพของยุทโธปกรณ์ช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครครับ
ขอบคุณคุณ